ความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก คือ การจัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศจึงจะประสบความสำเร็จ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดเป้าหมายความพัฒนายืนยงโลกและเพื่อให้เป็นแนวทางการพัฒนาประชาชนโลกตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2573 ครอบคลุมระยะเวลา 15 ปี ประกอบด้วย 17 เป้าหมาย โดยให้ความสำคัญของพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกแบ่งเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านสังคม เป้าหมายแรก ขจัดความยากจน 2. ขจัดความหิวโหย 3. การมีสุขภาพและเป็นอยู่ที่ดี 4. การศึกษาที่เท่าเทียม 5. การเท่าเทียมทางเพศ 10. ลดความเหลื่อมล้ำ 11. การตั้งถิ่นฐานและชุมชนอย่างยั่งยืน 16. สังคมสงบสุขยุติธรรมไม่แบ่งแยก 2. ด้านความร่วมมือการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 17 ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายการพัฒนาของการยั่งยืนของโลกแบ่งออกเป็นต่างๆ ต่อ 3. ด้านเศรษฐกิจ เป้าหมายที่ 7 พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้ 8. การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตอย่างเป็นเศรษฐกิจ 9. ส่งเสริมอุตสาหกรรม นวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐาน 4. ด้านสิ่งแวดล้อม เป้าหมายที่ 6 การจัดการน้ำและสุขาภิบาล 12. แผนการบริโภคและผลิตที่ยั่งยืน 13. การผลิตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 14. การใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเล 15. การใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศทางบก
<coughs> องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีบทบาทจัดทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ยูเนสโก องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ เป็นหน่วยงานที่ศึกษาและอนุรักษ์วัฒนธรรม รวมทั้งแหล่งธรรมชาติที่สำคัญของโลก โดยประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลก IUCN องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ เป็นเครือข่ายสิ่งแวดล้อมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีนักวิทยาศาสตร์ที่สำรวจและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมจำนวนมาก สำหรับงานด้านป่าไม้มีแผนก IUCN Forest Programme ที่ทำหน้าที่ทำตามเฝ้าดูและสำรวจความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่าไม้อย่างต่อเนื่อง การตัดไม้ในแคนาดาและในป่าแอมะซอน ทำให้ IUCN เข้าไปมีส่วนร่วมในการหยุดยั้งภาวะดังกล่าว โดยรณรงค์ให้ทั่วโลกหยุดซื้อและใช้ไม้จากป่าเขตร้อนจนเกิดแรงผลักดัน ให้องค์กรสหประชาชาติจัดตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า The International Tropical Timber Organization หรือย่อสั้นๆว่า ITTO เพื่อจัดการการใช้ไม้จากป่าเขตร้อนอย่างเป็นระเบียบ UNEP โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ เป็นหน่วยงานขององค์กรสหประชาชาติ ทำหน้าที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและป่าไม้ของโลก มีการสำรวจข้อมูลพื้นที่ป่า การตัดไม้ทำลายป่า การปลูกป่าทดแทน รวมทั้งยังมีการรณรงค์เกี่ยวกับอนุรักษ์ป่าไม้อย่างต่อเนื่อง ITTO องค์การป่าไม้เขตร้อนระหว่างประเทศ จัดขึ้นโดยข้อตกลงว่าด้วยไม้เขตร้อนระหว่างประเทศ ค.ศ. 1783 เนื่องจากมีความเป็นห่วงในการลดลงของป่าไม้เขตร้อนในอัตราที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับประชาคมโลกที่เรียกร้องให้มีการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาการลดลงของพื้นที่ป่าในเขตร้อนดังกล่าว โดยมีประชุมมีมติเห็นชอบต่อความตกลงด้วยไม้เขตร้อนระหว่างประเทศ ค.ศ. 1783 ได้ริเริ่มการทำบันทึกความตกลงทางด้านนโยบายระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน และการพิทักษ์รักษาป่าไม้ รวมถึงให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิกในเขตร้อน เพื่อให้นำนโยบายต่างๆ ไปปรับให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมภายในท้องถิ่น และดำเนินนโยบายเหล่านั้นผ่านโครงการต่างๆ
ตัวอย่างความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีผลต่อการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ เช่น ความตกลงปารีสหรือ Paris Agreement เป็นความตกลงในระดับนานาชาติ ตามกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีจุดประสงค์สำคัญในการรับมือกับภาวะโลกร้อน 2. อนุสัญญาแรมซาร์ Ramsar Convention อนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำ เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่ออนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ และยับยั้งการสูญหายของพื้นที่ชุ่มน้ำ โดยมีการจัดการเพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำ อนุสัญญาไซเตส หรืออนุสัญญาวอชิงตัน อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดพันธุ์สัตว์ป่าและสัตว์พืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมไม่ให้การค้าสัตว์ป่าและพืชป่าระหว่างประเทศเป็นภัยคุกคามความอยู่รอดของชนิดพันธุ์ในธรรมชาติ อนุสัญญาเวียนนา The Vienna Convention เป็นอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันชั้นโอโซนไม่ให้ถูกทำลายและร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดจากรูโหว่ของชั้นโอโซน เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่จะลดและเลิกใช้สารเคมีที่ก่อให้เกิดการทำลายชั้นโอโซน อนุสัญญาบาเซล Basel Convention อนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมและการเคลื่อนย้ายข้ามแดนและการกำจัดซึ่งของเสียอันตราย เป็นอนุสัญญาระหว่างประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศที่พัฒนาแล้วลักลอบนำขยะหรือกากของเสียต่างๆ ไปทิ้งในประเทศที่กำลังพัฒนา
สมาชิกนะครับ 1. เด็กชายกฤษพล ศรีปานวงศ์ เลขที่ 1 เป็นเกย์ตัวจริง 2. นายธนธร กวยสวัสดิ์ เลขที่ 8 เป็นเกย์ 3. นายภูริเวศ สุพัฒนางกูร เลขที่ 19 เป็นเกย์ 4. เด็กชายเอกสิทธิ์ งามเสา เลขที่ 25 เป็นเกย์